ตอนนี้คุณอยู่กับพวกเรา Haunted Ghost หากคุณชอบเรื่องหลอน อยากนอนผวา เรารวมทุกรูปแบบความเฮี้ยนไว้ให้คุณแล้ว สนับสนุนโดย พุทธคุณเศรษฐี ใครอยากรวย อยากเฮง อยากปัง ต้องพุทธคุณเศรษฐีนะครับ รวยปีนี้ รวยชาตินี้ ต้องพุทธคุณเศรษฐีที่เดียวนะครับ สวัสดีครับพี่ตะวันครับ
สวัสดีครับพี่ชีต
ครับพี่ตะวันโทรมาจากจังหวัดไหนนะครับพี่
ครับผม อ๋อตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพครับ
ตื่นเต้นไหมครับพี่ละสายแรกที่เราได้คุยกัน
ใช่ สายผมเป็นสายแรกเลยครับ
ครับผมเป็นคลิปวิดีโอแรกของรายการผมเลยครับ
โอ้โห โอ้ขอบคุณมากๆนะครับนี้ผมต้องเอาจริงละ
ครับพี่ ก็คือเรื่องนี้ก็คือเรื่องสลดคุณไสยผีสั่งเนี่ยครับ
ครับ ครับผม
เป็นประสบการณ์ที่เกิดจากกับตัวพี่เองไหมครับหรือว่า
จะเรียกว่าอยู่ในเหตุการณ์ดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องราวของน้องผมอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับผม
โอเคครับพี่ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะครับพี่
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มเลยแล้วกัน
โอเคครับ
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ รุ่นน้องนะครับเป็นน้องชาย ไม่ใช่น้องแท้นะครับ
ครับผม
<laughs> คือน้องคนนี้เนี่ยชื่อน้องนิว เขาเป็นคนที่ตัวเล็กๆหน้าตาหล่อครับพี่เหมือนดาราเลย
ครับ
แต่ค่อนข้างจะเป็นเด็กเก็บกดครับ เพราะว่าชอบโดนแกล้ง
ครับ
ในสมัยตอนเรียนเนี่ย โดนแกล้งเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าแล้วก็ผมเนี่ยก็ได้รู้จักสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
แล้วก็โตมาก็มาทำงานที่เดียวกัน
ครับ
น้องนิวเนี่ยเขาจะพูดกับผมบ่อยๆว่า พ่อใหม่เนี่ยชอบด่าแล้วก็ชอบตบตีแม่ บางทีเนี่ยก็ตบตีน้องนิวด้วยครับ
ครับ
จะพูดแล้วก็จะบอกว่า คอยดูนะพี่ มันจะต้องตาย ต้องตายแบบทรมาน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่น้องนิวพูดกับผมนะครับ
ครับ
แบบคำพูดความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยรู้เลยว่าน้องเขาเนี่ยมีความคับแค้นมากๆครับ
ครับ
คือแรงอาฆาตเนี่ยออกสีหน้าเลยครับพี่
ครับ
ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็พอรู้ เพราะว่าก็ไปรับน้องนิวมาทำงานด้วยแล้วก็ไปส่งอยู่ทุกวัน วันหนึ่งเนี่ยน้องนิวบอกว่าพี่ไม่ต้องมารับผมนะครับพี่พรุ่งนี้ผมจะไปทำธุระต่างจังหวัดกับแม่
ครับ
ผมก็ว่า <coughs> ขอโทษนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวมาอีกวันหนึ่งแล้วกัน
ครับ
จนวันนั้นเนี่ยตอนจะกลับจากที่ทำงานเนี่ย คือเรื่องงานเนี่ยน้องนิวรู้ดีอยู่แล้วว่าเราต้องไปทำงานกันนอกสถานที่ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องไปทำงานกันนอกสถานที่
ครับ
ผมก็เลยแวะมาบอกขากลับมาเตือนเขาหน่อย
ครับ
พอมาปุ๊บแม่น้องนิวก็บอกว่านิวยังไม่กลับมาเลยลูกคิดว่าไปกับน้อง
ครับ
ก็คือหมายถึงคิดว่าไปกับผมนะครับ
ครับ
ผมก็เลยตอบว่าอ๋อเปล่านะครับแม่แต่เราก็ตอบไปแบบนี้เพราะว่าไม่อยากจะไปพูดอะไรต่อเผื่อว่านิวเขามีธุระอะไรของเขาแบบเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยครับพี่
ครับ
แล้วพ่อเลี้ยงนิวเนี่ยก็ตะโกนมาว่า อีอ้อย กูบอกให้มึงไปหยิบน้ำกูจะแดกน้ำมึงก็รู้ว่ากูรอกินอยู่ทำไมไม่ไปหยิบน้ำให้กูก่อนอีเหี้ยนี่
อือหือ พี่ตะวันครับ พี่ตะวันครับ สวนสัตว์ไม่ต้องเอามานะครับพี่
อ๋อ อ๋อได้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 ครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษขอโทษ
โอเคครับครับครับลืมบอกเลย ครับผมมึงกูได้แต่ว่าสวนสัตว์ไม่อะไรสงวนไว้ดีกว่าครับ
ครับขอโทษพี่ชิดแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะ
ครับครับพี่ครับ
โอเคผมต่อเลยครับ
ต่อเลยครับพี่
แม่น้องนิวเนี่ยเขาก็เลยรีบ เข้าบ้านไปผมก็ยกมือไหว้บอกว่า กลับบ้านก่อนนะครับแล้วก็อีกวันเนี่ยเราก็เดินทางไปต่างจังหวัดกันไปกันกับที่ทำงานนะครับ แล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันพระ ผมก็เห็น น้องนิวเนี่ยเขาแอบไปซื้อเหล้าขาว เราก็เดินไปเตือนเขาเงียบๆแบบว่าระวังหัวหน้ารู้นะกินเหล้าขาวมันแรงมากนะ
อืม ครับ
เดี๋ยวจะโดนเอ็ดเอาเดี๋ยวจะโดนดุเอา แต่เขาก็ตอบมาว่าถ้ามันไม่ให้กูกินกูจะไปกินมันแทน
ครับ อือหือ
แล้วผมก็ตกใจว่าเฮ้ยพูดอะไรออกมาเนี่ยก็เลยว่า
อืม
เมื่อกี้พูดอะไรนะ น้องก็เงียบไปเลย จนไปทำกิจกรรมจนเสร็จอะไรในวันนั้นนะ
คือพี่ตะวันครับพี่น้องนิวเนี่ยคือจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบนิสัยไม่ได้ก้าวร้าวไม่ได้แบบที่จะพูดว่ากูจะกินมึงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อืมครับผมก็คือแปลกและ
เขาเป็นคนที่ค่อนข้างใช่ใช่มันแปลกมันแปลกกว่าปกติจากที่เขาเป็น
ครับพี่
ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปทำกิจกรรมกันจนเสร็จในวันนั้นเนี่ยก็ไปกันประมาณ10 คน
ครับ
แต่ห้องนอนเนี่ยจะแบ่งเป็นห้องละ2 คนครับ5 ห้อง แต่น้องนิวเนี่ยมาบอกผมก่อนที่จะเข้าห้องพักครับพี่ว่า ผมขอนอนคนเดียวได้ไหม
ครับ
ผมก็เลยบอกไปว่าเอ้าแล้วจะให้พี่ไปนอนที่ไหนอะ
ครับ
น้องก็บอกว่านะพี่เชื่อผมสิพี่ไปนอนห้องพี่เอแทนนะ เราก็เออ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  แล้วพอตกดึกเนี่ย
ครับ
ประมาณ4 ทุ่ม
ครับ
ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนหัวเราะแบบ เดียวเลยแบบเสียงดังแบบฮ่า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 อะไรประมาณเนี้ยครับพี่
ครับ
อ่า
คือไม่ได้เสียงคนที่แบบอย่างพวกอย่างคนวัยรุ่นหัวเราะแน่นอน
ใช่ครับไม่ใช่หัวเราะแบบดูสื่อบันเทิงแล้วหัวเราะอะไรแบบนี้หัวเราะเหมือนแบบค่อนออกค่อนข้างจิตนิดหน่อยครับพี่
ครับ
ทุกคนก็ได้ยินกันเลยออกมายืนฟังกัน ดังออกมาเนี่ยหลังจากที่คนได้มายืนฟังกันเนี่ย
ครับ
เสียงมันคือบ่งบอกว่ามาจากห้องของน้องนิว
ครับ
หัวหน้าก็เลยบอกว่าไปเคาะเรียกสิ บอกว่า ให้เบาๆหน่อยเกรงใจคนอื่นเขาบ้าง
ครับ
ซึ่งตัวผมเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วครับแล้วทุกคนเนี่ยก็ให้ผมเนี่ยเป็นคนเข้าไปเคาะเพราะว่าผมเนี่ยสนิทกับเขามากสนิทมากที่สุดที่อยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
แล้วผมก็พูดไปว่าให้หัวหน้าเคาะดีกว่าครับเพราะว่า น้องนิวเนี่ยน่าจะฟังหัวหน้ามากกว่า
ครับ
เพราะเรารู้อยู่แล้วครับว่าน้องเนี่ยแปลกๆไปแต่เราก็ไม่กล้าพูด
ครับ
ใจอยากให้ผ่านวันนี้ไปเลยแล้วก็กลับไปทำงานกันที่ออฟฟิศแบบปกติแบบทุกวันที่ผ่านมา
ใช่เพราะว่าพี่ตะวันพูดก็ไม่ได้อีกแหละเพราะว่าน้องซื้อเหล้าแล้วถ้าพูดไปก็เหมือนขายน้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เงียบไว้ดีกว่า
ครับ
ใช่ครับ แล้วตอนหัวหน้าเนี่ยค่อยๆเดินเข้าไปที่ห้องน้องนิวนะครับ น้องนิวก็หัวเราะแบบยิ่งดังยิ่งดังขึ้นไปอีก
ครับ
แล้วพอหัวหน้ายืนหน้าห้องเนี่ยยังไม่ทันได้เคาะเลยครับพี่
ครับ
น้องนิวตะโกนออกมาว่าผมมึงอย่าเสือกกูหิว
ครับ หืม
หัวหน้าก็โมโหแบบเลือดขึ้นหน้าเลยว่า พูดกลับไปว่า มึงกลัวใครมึงรู้ไหมกูใครแล้วก็เคาะ ดังๆเลยน้องนิวก็ตอบกลับมาว่า แล้วมึงรู้ไหมกูเป็นใคร
ครับ
แล้วก็หัวเราะแบบน่ากลัวมากเลยครับ
อือหือ คือมันไม่ใช่น้องนิวแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับมันไม่ใช่ครับ
เพราะน้องนิวปกติเขาก้าวร้าวงี้ไหมพี่
ไม่ครับปกติน้องนิวเขาเป็นเด็กถ้าพูดแบบภาษาวัยรุ่นก็แบบเด็กติ่มๆหน่อยครับพี่
กับ ครับครับ
ใช่ครับจะไม่มีความก้าวร้าวไม่หยาบคายเลย
ครับ
ครับแล้วผมเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปหาหัวหน้าแล้วพาหัวหน้าออกมา บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่าความผิดปกติให้ฟัง
ครับ
แล้วก็เล่าเรื่องวันนี้ครับบวกกับที่น้องนิวตอบหัวหน้ามาแบบนี้ซึ่งเดิมทีเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปน้องนิวเนี่ยเป็นคนนอบน้อมไม่ได้เป็นเด็กก้าวร้าวอะไรเลย
ครับ
แต่พูดออกมาแบบนั้นเนี่ยมันไม่ปกติแล้วครับ
ครับ
หัวหน้าเลยบอก งั้นเราต้องเข้าไปด้วยกัน ทุกคนไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
หัวหน้าก็ไปเคาะอีกทีหนึ่ง ประมาณเกือบ5 ทุ่ม ที่ฟอนต์ก็เดินมาบอกว่าให้เสียงเบาๆห้องข้างล่างเนี่ยร้องเรียนมาเพราะมันมีเสียงเหมือนมีคนกระทืบพื้นนะครับ
ครับ ครับ อือหือ
เราก็เลยไปขอกุญแจห้องนี้
ครับ
จากที่ฟอนต์แล้วก็ต้องเอาพวกบัตรประชาชนบัตรพนักงานของบริษัทเนี่ยเพื่อยืนยันว่าห้องเราจริงๆเพราะว่าพนักงานเนี่ยครับพี่เพิ่งเปลี่ยนกะตอน4 ทุ่มเนี่ย พอหลังจากที่ได้ กุญแจมาแล้วเราก็เดินไปที่ห้องน้องนิว พอเปิดเข้าไปนะครับมีขวดเหล้าขาวตั้งอยู่กับกระทงอ่ะที่เขาเอาไว้วางตามต้นไม้แบบให้ผีกินนะครับพี่
ครับ ครับ
ในระหว่างทางเนี่ยตอนที่เดินไปร้านขายของชำเนี่ยมันมีต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นครับ น้องนิวเนี่ยเดินไปหยิบกระทงแล้วเหมือนจะเอากลับมากิน
ครับ
คือผมมันไม่รู้ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขามีอาการแบบนี้หรือว่าเขาทำโดยที่เขาไม่รู้ตัวกันแน่ พอเห็นสภาพนี้หัวหน้าก็เลยให้ทุกคนเนี่ย ช่วยเอาของกันไปทิ้งอ้อแต่ผมลืมเล่าไปอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปห้องน้องนิวเนี่ย
ครับ
หัวหน้าก็ได้ ให้ทุกคนเนี่ยไปเอาพวกเสื้อผ้าอะไรที่แบบว่า น่าจะเผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยอาจจะพอแก้ขัดเหมือนมัดไว้อะไรประมาณเนี้ยได้ครับ
อืมครับเพราะว่าแทนเชือกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
โอเคแล้วผมขอตัดกลับไปที่เดิมหลังจากที่หัวหน้าให้ทุกคนช่วยเอาขยะไปทิ้งนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยจะกลับไปนอนเนี่ยทุกคนก็ไม่มีใครกล้ากลับไปนอนกันแล้ว
ครับ
ก็จะอยู่ในห้องน้องนิวก็ไม่กล้าเพราะว่าสภาพแวดล้อมในห้องก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้
ครับ โอ้โห ของผีทั้งนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยเอาน้องนิวเนี่ยไปไว้ที่ห้องน้องนิวเนี่ยมีอาการที่แบบว่า นิ่งตึง เหมือนไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแล้วก็ไม่พูดอะไรใครถามอะไรก็ไม่ตอบ
ครับ
ก็เลยทุกคนก็เลยพาน้องนิวไปห้องหัวหน้า แล้วก็อยู่ในนั้นหมดเลย
ครับ
อยู่ด้วยกันหมดเลยจนเช้า แล้วก็ จนกลับมาที่ทำงานนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ผ่านไปอีก2 อาทิตย์เนี่ย น้องนิวก็มาพูดกับผมว่าพี่ไอคนที่ผมเกลียดเนี่ยมันตายแล้วนะ
ครับ
มันตายแบบทรมานแสนสาหัสด้วย ชีวิตผมเนี่ยได้ทำแบบเนี้ยผมตายตาหลับแล้วครับพี่
อือหือ
ผมก็บอกเฮ้ย ทำไมพูดจาแบบเนี้ยมันเป็นลางนะรู้ไหม
ครับ
น้องก็เงียบไปแล้วก็ร้องไห้
แค้นใจมากนะ
ครับ
ไม่ได้อยากจะทำมันน่ะถึงต้องร้องไห้ขนาดเนี้ย
ครับ ผมก็ปลอบแล้วก็ให้ไปทำงานกันต่อ
ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยผมก็ไปส่งนิวแต่วันเนี้ยไม่มีทั้งพ่อเลี้ยงนิวไม่มีทั้งแม่นิว ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรครับพี่ผมก็ขับรถกลับบ้านปกติ พอถึงร้านขายของชำหน้าบ้านคนเขาก็พูดกันว่าแม่นิวฆ่าผัวผมก็คิดว่าคนละนิวกันละมั้ง จนเข้าไปในบ้านเนี่ยแม่ผมก็ถามว่าเรื่องมันเป็นยังไงใครคนฆ่ายาว
ครับ ครับ
จนถามเรื่องราวเนี่ยครับจนรู้ว่าเป็นพ่อเลี้ยงของนิวครับที่ตาย ตายเพราะมีดแทงที่คอ แล้วก็แม่น้องนิวเนี่ยก็วิ่งกรี๊ดออกมานอกบ้านเลยครับ
ครับ
คนถึงวิ่งเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น จึงเข้าไปเห็นสภาพศพของลุงยาวเนี่ย
อือหือ
นอนคว่ำอยู่ที่พื้น
ครับ
มีดปลายแหลมเนี่ยที่เอาไว้ ปอกพวกผลไม้เนี่ย
ครับ
แทงที่คอจากด้านหน้าทะลุไปด้านหลังเลยครับ
ครับ
แล้วมันก็เหมือนตอนที่ คนล้มครับ
ครับ
มีดล้มหน้าคว่ำมีดมันก็กระแทกกับพื้นเข้าไปทำให้
โอ้โห
ด้ามจับเนี่ยแทงเข้าไป จนมองไม่เห็นนะครับว่ามาจากด้านหน้าเลย
ครับ
ครับแบบมิดด้ามเลยจริงๆเห็นก็มีแค่เลือดมีแต่เลือดจริงๆเลยพี่ตอนนั้นนะ
ครับ ครับ
แล้วทุกคนก็ถามเหตุการณ์แม่น้องนิวก็บอกว่าไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นเนี่ยตำรวจก็ได้มาสืบสวนสอบสวนครับ แล้วสมัยนั้นเนี่ยเครื่องมือที่จะใช้ตรวจพิสูจน์ว่าใครคนก่อเหตุเนี่ยมันก็ มีน้อย
ครับ
ไม่เหมือนสมัยนี้ครับพี่ แม่น้องนิวเนี่ยจึงต้องเป็นผู้ต้องสงสัยครับ
ครับ
แล้วตำรวจเนี่ยก็เรียกแม่น้องนิวไปสอบปากคำหลายครั้งมากครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็จับแม่น้องนิวไปขังคุก
ครับ
แต่ก็ยังดีนะครับที่ยังไม่ได้เอาไป ขังตั้งแต่วันแรกที่ลุงยาวตาย
ครับ
ไม่งั้นแม่อ้อยคงไม่ได้อยู่จัดงานศพให้ลุงยาว ถึงลุงยาวจะชอบ ตบตีแม่แต่เขาก็ยังเป็นผัวเมียกัน
ครับ
ตัวแม่อ้อยเนี่ยแหละครับก็ต้องรับกรรมที่ไม่ได้ทำตำรวจเนี่ยบอกว่ามันมีแรงจูงใจเพราะคนแถวนั้นเนี่ย
ครับ
จะรู้กันว่าแม่น้องนิวเนี่ยครับโดนตบโดนตีอยู่บ่อยๆ ในวันนั้นเองครับแม่น้องนิวเนี่ยหน้ายังมีรอยเขียวที่เกิดจากการโดนตบตีอยู่เลยครับ
ในวันที่ลุงยาวเสียชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ แล้วหลังจากแม่น้องนิวถูกฝากขังนะครับ นิวก็รู้สึกเสียใจมาก จึงไปโรงพักไปบอกตำรวจว่า แม่ผมไม่ได้ทำแม่ผมไม่ได้ทำผมนี่แหละเป็นคนทำเอง ผมเป็นคนแทงมันเอง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเลยครับ เพราะว่าน้องนิวเนี่ยเป็นคนเรียบร้อย
ครับ
ไม่เคยก้าวร้าวแต่ก็ไม่ใช่คนขี้โกหก
ครับ
แต่ก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดีครับ เพราะว่าคิดว่าคงจะมาเพื่อปกป้องแม่ตัวเอง
ครับ
พอไม่มีคนเชื่อน้องนิวก็กลับบ้านไปนอน อยู่ๆวันนั้นเนี่ยน้องนิวฝันว่ามีคนมายืนชี้หน้า มีเลือดที่คอ แล้วพูดว่ากูจะเอามึงไปอยู่ด้วยมึงต้องตาย
ครับ ครับ ครับ
แล้วน้องนิวเนี่ยก็ตื่นครับ แล้ววันนั้นเนี่ยผมก็ไปรับน้องนิวปกติ
อืม
แต่น้องนิวเนี่ยให้พาไปสำนักหนึ่งในจังหวัดสกลนคร
ครับ
พอไปถึงเนี่ยเขาเป็นคนประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
แล้วก็มีภรรยาเป็นคนประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกัน แต่คนละประเทศกันนะครับ
คนละประเทศเขาสองคนคนละประเทศแล้วก็ไม่ใช่ประเทศไทย
ใช่ครับ ใช่ครับผมเป็นประเทศเพื่อนบ้านทั้งคู่
ครับผม ครับ
ใช่ครับ แต่เขาสองคนมาทำงานในไทยแล้วก็คบกัน
ครับ
ระหว่างทางเนี่ย ผมก็ถามถึงตอนที่ลุงยาวตายใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ย แม่น้องนิวยังไม่ได้ถูกฝากขัง ยังเป็นช่วงงานศพของลุงยาวอยู่
ครับ
ผมถามนิวว่า นิว งานศพลุงยาวเนี่ยทำไมไม่ไปเลยสักวันนะคือจะไม่เผาผีกันเลยเหรอคนก็ตายไปแล้ว
ครับ
นิวเลยบอก ไม่ครับพี่ผมไม่ไปหามัน เดี๋ยวมันก็มาหาผมเอง
เฮ้ยเฮ้ย
ผมถึงให้พี่พาผมมาที่นี่ไง
อือหือ
ตอนนี้แม่ผมก็ติดคุกไปแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องปิดบังพี่แล้วครับ
ครับ
พอไปถึงก็ขึ้นไปหาอาจารย์ คำแรกที่อาจารย์พูดเลยคือ มันมาหามึงแล้วใช่ไหม
อือหือ
กูบอกแล้ว มันตายไปเนี่ยมันตายโหง มันจะมีฤทธิ์ให้มันไหลตายมึงก็ไม่เอา
ครับ
กูเลยให้มันเอามีดแทงคอตัวเองตาย
อือหือ
ผมนี่โคตรอึ้งเลยครับพี่ แล้วถึงบางอ้อเลยครับว่าอ๋อ นิวมาทำของใส่ลุงยาวนี่เอง
ครับ
แล้วนิวเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ที่ฝันเมื่อคืน พอเล่าแล้วอาจารย์ก็ให้ไปเอากระดูกของลุงยาวมา
ครับ
นิวก็บอกว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เพราะว่าขนาดงานศพเนี่ย
อืม
นิวอ่ะยังไม่ได้ไปเลยแม้แต่วันเดียวครับพี่
ครับ
มีทางเดียวก็คือต้องถามแม่ แต่จะไปเยี่ยมเนี่ยก็ไปเยี่ยมไม่ได้ครับ
ครับ
จะได้ก็ต้องไปรอขออนุญาต ซึ่งมันก็ค่อนข้างนานนะครับ อาจารย์แกก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย บังเอิญพอดีครับ อาจารย์เนี่ย โทรหาผู้คุมเลย เพราะว่าความบังเอิญก็คือผู้คุมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อยู่แล้วครับ
แสดงว่าอาจารย์คนนี้นี่น่าจะดัง
ใช่ครับ ก็ค่อนข้างมีลูกศิษย์เยอะครับ
ครับ
ใช่ครับ พอโทรหาผู้คุมเนี่ยก็ว่า ให้ไปถามอีอ้อยว่ากระดูกผัวมันอยู่ไหน ลูกมันเนี่ยจะเอามาให้พระ เพราะมันเฮี้ยน
ครับ
ตอนแรกแม่อ้อยเนี่ยก็ไม่บอกครับ จนผู้คุมบอกว่า ถ้าไม่ให้ลูกมึงก็ตาย ไม่พรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งมึงจะเอายังไง
ครับ
พอแม่อ้อยได้ยินแบบนี้ก็เลยต้องยอมบอกครับ แล้วนิวก็ได้ไปเอามา แม่เหมือนรู้ว่าลูกชายเนี่ยถ้าเจอเนี่ยจะเอาไปทิ้งหรือจะทำอะไรไม่ดีสักอย่างหนึ่ง
ครับ
เพราะการตายของลุงยาวเนี่ยเป็นการตายที่แปลก แม่น้องนิวเลยเอากระดูกเนี่ยไปแอบไว้บนฝ้าเพดานห้องนอนตัวเอง
ครับ
แล้วนิวเนี่ยก็ไปเอามา
อืมคือตอนนี้ยอมบอกแล้วใช่ไหมครับ
พอ ใช่ครับตอนยอมบอกแล้ว
อืมครับ
พอตอนไปเอาเนี่ยน้องนิวก็รู้สึกเหมือนมีคนมายืนข้างๆตลอดเวลาเลย จนวันนั้นเนี่ย มันก็มืดแล้ว
ครับ
ไปบ้านอาจารย์ก็ไม่ทันแล้ว เลยน้องนิวเลยขอให้ผมพาไปพรุ่งนี้
ครับ
แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านวันนี้ แล้ว พอนิวหลับเนี่ย ลุงยาวก็มาเข้าฝันอีกครับ มายืนเหยียบหน้าอกแล้วพูดว่า มึงตายมึงต้องตายมึงต้องตายพูดอยู่แบบนี้ครับนานมาก
ครับ
นิวก็ขยับตัวไม่ได้เหมือนโดนผีอำครับเก่งขยับไม่ได้เลย ทำได้แต่ท่องนะโมตัสสะท่องสวดมนต์อยู่แต่บทนี้นะครับวนไปวนมาแต่ท่องยังไงก็ไม่หลุดครับ
ครับ
แล้วเหมือนตัวเองเนี่ยจะขาดใจตายอยู่แล้วครับ นิวบอกว่านิวคิดถึงแต่หน้าพระพุทธเจ้าครับแล้วอยู่ๆเนี่ยก็สะดุ้งตื่นเนี่ยตื่นขึ้นมาประมาณตี 3ตี 4ครับ แล้วก็ น้องนิวก็โทรหาผมครับโทรหาผมแบบปลุกผมเลยแบบ เหมือนมีเรื่องอะไรสักอย่างครับแล้วก็บอกว่าให้ผมรีบพาไปหาอาจารย์หน่อย
ครับ
ครับรีบไปเลยผมก็เลยรีบไป และอีกวันเนี่ยก็จะเป็นวันพระพอดีครับ
ครับ
ซึ่งนิวเนี่ย จะมีอาการทุกๆวันพระ เหมือนกับที่เคยเป็นวันที่ไปทำงานนอกสถานที่ครับ
อืม
แล้วคืนนั้นเนี่ยนิวก็นั่งกินเหล้าขาวกับอาจารย์ แต่การนั่งกินกับการพูดของนิวเนี่ย มันไม่เหมือนกับนิวเลยครับพูดเสียงดังหัวเราะเสียงก็เหมือนคนแก่
ครับ
เหมือนคนแก่ผู้หญิงครับ
อือหือ
แล้วอาจารย์ก็เอาไก่สดๆเชือดอยู่นั้นเลยครับ เอาเลือดมาแล้วก็เอาไส้ไก่เละๆเนี่ยใส่จานมาให้นิวกิน
ครับ
พูดกันไปพูดกันมา ผมก็พยายามเรียกนิว เพราะว่าผมว่ามันไม่ใช่แล้วครับ
อืมอืม
มันจะกลับผมก็กลับไม่ได้ทิ้งน้องก็ไม่ได้
ครับ
อาจารย์ก็หันมาบอกว่าไม่ต้องกลัวเขามาดีแล้วคือตอนนั้นคือผมกั้นไม่ไหวแล้วจริงๆครับพี่
ครับ
ถ้าอยู่ต่อคือผม
อา
อ้วกแน่
อาจารย์หันมาบอกพี่ตะวันว่า ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเขามาดี
ใช่ครับ
เหมือนเขารู้เลยนะว่าเราคิดอะไรอยู่อะโอ้โห
<laughs> ประมาณนั้นครับ
ครับ
คือถ้าผมอยู่ตอนนี้ผมอ้วกแน่ แล้วก็กลัวมากเพราะมันไม่ใช่นิวครับที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ผมเลยเดินออกไปเข้าห้องน้ำซึ่งมันก็อยู่แยกออกไปจากตัวบ้านแต่พอกลับเข้าไปเนี่ยนิวพูดเป็นเสียงผู้หญิงว่า
ครับ
งานมันเสร็จแล้วกินมันได้แล้วใช่ไหม อาจารย์ก็บอกว่าเออ ตอนนี้มึงเป็นนายมันแล้ว ผมก็ ตกใจ
ครับ
แล้วนิวก็หันมาบอกว่าพี่นี่ผมกินเหล้าอยู่เหรอแล้วก็เช็ดปากเหมือน เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครับ
ครับ
แล้วอาจารย์จัดการวิญญาณลุงยาวให้ยังครับ อาจารย์ก็ตอบกลับมาว่าจัดการแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หลังเที่ยงคืนเนี่ยมึงกับมันเนี่ยก็ไม่มีใครเหนือใครอีกแล้ว
ครับ
นิวก็กราบลาอาจารย์
อืม
ผมก็พานิวขึ้นรถให้กลับบ้าน ผมก็ถามนิวครับว่ารู้จักได้ยังไงอะไรแบบอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยครับ นิวก็บอกว่า ตอนที่พ่อทำแม่หนักๆเนี่ยเขาหาทางที่จะเอาคืน
ครับ
ก็เลยแบบไปหาเจอใคร ไปกินข้าวร้านไหนเจอพวกก่อสร้างหรือเจอแขกประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยคือจะต้องเข้าไปคุยไปถามหมดจนมาเจอที่นี่
ครับ
เขาพูดกับนิวนะครับว่า ขออะไรได้จริงนะ แต่ต้องคุยให้ดีนะอย่าเปิดช่องว่างให้เขา ของ
นั่นไงครับ
ครับของเขาแรง พูดแค่นี้ นิวก็ไป ผมเลยถามว่า
อืม
แล้วให้เขาช่วยเนี่ยมีข้อแลกเปลี่ยนอะไร อาจารย์บอกว่า ให้ผมพูดมาเองว่าจะให้อะไรที่ทำให้
ครับ
เรื่องใหญ่ๆเนี่ยมัน ของที่จ่ายมันคุ้มค่าสำหรับเรื่องใหญ่ๆแบบนี้ครับ
ครับ
ครับ นิวตอบไปว่าทรัพย์สินในบ้านผมมีอะไรผมให้หมดเลยครับอะไรก็ได้ผมให้ได้หมดเลย อาจารย์เขาใจดีมากเขาหัวเราะแล้วก็เอาน้ำให้ผมกิน
อือหือ
บอกให้ใจเย็นๆน้ำเนี่ยเหมือนน้ำแดงเฮลบูบอยทั่วไปเลยครับแต่คือเหมือนทำไว้นานมากแล้วครับเพราะว่ามันอุ่นแล้วก็กลิ่นเนี่ยฝาดมาก
ครับ
พอกินเสร็จเนี่ย อาจารย์ก็บอกให้ผมไปเอาของใช้ของพ่อเลี้ยงของผมเนี่ยเอามาให้ จะทำให้มันไหลตายให้แต่ผมบอกว่าอยากให้มันทรมานสุดๆอยากให้ทรมานมากๆเลย
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ตกลงทำให้ถือว่าเป็นของสั่งลาอาจารย์บอกแบบนี้นะครับ
ครับ คือต้องโกรธแค้นมากๆเลยนะครับเพราะ
ใช่ครับ
ถ้าจะเอาให้ตายหายไปจากแม่ตัวเองเนี่ยคือไหลตายก็ได้
ใช่ครับ
แต่นี่คือต้องการที่จะให้เขาทรมานคือ
ใช่ครับ
ต้องเจ็บใจเจ็บแค้นมากๆอ่ะ
ครับแต่พอผมฟังแล้วเนี่ยมันแปลกๆนะครับ
ครับพี่
แล้วนิวเนี่ยก็ไปบ้าน แต่ก็ไม่มีของใช้ส่วนตัวของลุงยาว
ครับ
ไม่มีอยู่เลยเพราะว่าลุงยาวเนี่ยแกล็อกห้องตลอด
ครับ
และห้องเนี่ยก็อยู่กันคนละฝั่ง ไม่สามารถไปเอาได้เลยครับ
อืม อันนี้ที่พูดอยู่นี่คือ ตอนที่ยังไม่ตายใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ครับผม
พูดก่อนที่ลุงยาวจะตายว่าจะทำของให้ตายแบบไหนอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
ครับก็คือพอนิวไปเอาของมาไม่ได้เนี่ยเพราะว่า ลุงยาวล็อกห้องห้องก็อยู่คนละฝั่งเข้าไปไม่ได้เลยไปหาอาจารย์เอาแค่รูปไปให้
ครับ
อาจารย์เลยบอกว่าให้กลับมาบ้าน แล้วพอลุงยาวกลับมาเนี่ย ให้เอารองเท้าเนี่ยเคาะกับกระดาษสมุดแล้วห่อเอาดินใต้ตีนมันมา
เอาตีนใต้ตีนใช่ไหมครับ
ดินใต้ตีนครับใช่ครับ
อืมครับใช่
พอเอามาให้ปุ๊บ อาจารย์ก็บอกว่ารอดูมันตายได้เลย แล้วลุงยาวก็ตายครับในอีกอาทิตย์กว่าๆ
ครับ
หลังจากวันที่นิวไปหาอาจารย์วันแรกนะครับ
อืม
ถัดมาอีกหนึ่งอาทิตย์หลังจากวันที่นิวกินเหล้าโวยวายไปที่ทำงานต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
เหตุการณ์จากเหตุการณ์ที่เจอตอนที่ไปทำงานเนี่ย บวกกับลุงยาวตายแบบนั้น บวกกับไปได้ยินที่อาจารย์คุยกับนิวอีก ผมว่ามันไม่ใช่เลยครับ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ครับ
ก็ไปส่งนิวที่บ้านครับ แล้วก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ นิวบอกว่านิวมั่นใจกับอาจารย์มาก จากที่กลัวๆอยู่ก็ไม่กลัวแล้ว
ครับไม่กลัววิญญาณลุงยาวใช่ไหมครับ
เพราะหลัง ใช่ครับเพราะอาจารย์บอกว่าหลังเที่ยงคืนลุงยาวก็ทำอะไรนิวไม่ได้แล้ว
ครับผม ครับ
ครับ เพราะว่าจะไม่มีใครเหนือใครที่อาจารย์บอก
ครับ
พอตื่นเช้ามาครับ ปรากฏว่านิวตาย
อะไรนะครับ
ครับ นิวตาย
อือหือ
ในเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่เป็นการตายที่แปลกมากครับ ตัวนิวเนี่ยไปอยู่มุมกำแพงครับ อยู่มุมกำแพงสุดเลย แล้วก็ ตัวขดเหมือนกลัวอะไรสักอย่างอยู่อะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็หัวใจวายตายตรงนั้นเลยครับ
ครับ
ครับ จนผมไปรับนิวเนี่ย นิวไม่ออกมา ผมก็กังวลใจอยู่แล้ว จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เลยพังประตูเข้าไป
ครับ
แต่ประตูก็นี่ก็ไม่ได้ล็อกนะครับพี่ เข้าไปเจอนิวนอนขดอยู่มุมห้อง ตาก็ไม่ปิด
ครับ
จนรถมูลนิธิมาครับ แล้วก็งานศพก็ทำแบบเป็นศพไร้ญาตินะครับ เพราะว่าญาติก็ไม่มี พ่อจริงๆก็เสียไปนานแล้ว
ครับ
พ่อเลี้ยงก็ตาย แม่ก็ติดคุก
ครับ
ตัวเองก็ตายแบบโดดเดี่ยวมากเลยครับ ครับ
อืม
แล้วกลับจากงาน กลับจากงานศพน้องนิวครับ นิวมาเข้าฝันผมเลยนะพี่
ครับ
บอกว่าให้ซื้อหวย
ครับ
ให้ไปบอกทุกคนที่มางานศพเลย ถ้าถูกเนี่ย เก็บเงินครึ่งหนึ่งไว้ให้แม่ผมด้วยนะครับพี่
ครับ
สรุปผมก็ไปซื้อหวยที่เลขที่น้องนิวบอก แล้วก็ถูกจริงๆครับ ทุกคนที่ซื้อนี่ถูกหมดเลย
ครับ
จนอยู่ๆเนี่ยศาลเนี่ยก็เลิกกักตัวแม่อ้อย แม่น้องนิวครับ เพราะว่าตำรวจเนี่ย ช่วยกันเนี่ยให้แม่อ้อยรอดออกมา เพราะว่าแม่อ้อยเนี่ยเป็นคนดีในชุมชนนี้ ทุกคนรักแม่อ้อยกันหมด
ครับ
แต่ถ้าเกิดนิวไม่ได้ตายเนี่ยยังไงแม่อ้อยก็ต้องติดคุก เพราะว่าหาคนทำผิดไม่ได้
อืม ครับ
ตำรวจทำเรื่องว่าให้ว่านิวเป็นคนแทง
ครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยแม่นิวจะต้องติดคุกยาว เพราะว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยมีแค่แม่อ้อยกับลุงยาวอยู่กันแค่2คนครับ มันฟังไม่ขึ้นครับถ้าบอกว่าลุงยาวโดนของเนี่ย
ครับ
แต่ตำรวจที่นั่นเนี่ยต่างพากันช่วยแม่อ้อยเพราะแม่อ้อยเนี่ยเป็นคนที่ดีมากครับ
อืม
หลังจากที่แม่อ้อยได้ออกมานะครับ ทุกคนเนี่ยก็ได้เอาเงินที่ถูกหวยครึ่งหนึ่งเนี่ยให้แม่อ้อยตามที่น้องนิวได้มาเข้าฝันบอกเอาไว้ แต่แย่กว่านั้นครับ แม่อ้อยออกมาเนี่ย เสียสติ
อือหือ
กลายเป็นคนบ้า เงินที่มีก็สูญเปล่าครับแต่ทุกคนก็ให้นะครับ
เฮ้ย
เพราะว่าแม่อ้อยเนี่ยแกก็รับไว้แล้วแกก็เดินไปนอนตามเสาตามต้นไม้กลายเป็นคนเสียสติไปเลยครับเป็นคนไร้บ้านแบบ ไม่มีจุดหมายปลายทางไปเลยอะครับ
ครับ
แล้วก็โดดเดี่ยวมากครับพี่
อืม
ใช่ครับเรื่องราว
เขาก็คงจะช็อกแหละครับเพราะว่าเสียทั้งสามี เสียทั้งลูกตัวเองก็ไปติดคุกรับสภาพไม่ได้แน่นอนครับ
ใช่ครับ ค่อนฟังแล้วก็
อืม
ค่อนข้างหดหู่มากครับลุง
โหสลดคุณไสยผีสั่งใช่ไหมครับสลดจริงเลยครับเนี่ย
ครับ ครับ ครับเรื่องนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ
โอ้โหพี่คือ เรื่องนี้เกิดมาจากพ่อเลี้ยงตบตีแม่
ใช่ครับแล้วก็ตบตีลูกด้วย
แล้วคนเป็นลูก แล้วคนเป็นลูกก็คือแค่เห็นแม่ก็ไม่ชอบอยู่แล้วอันนี้มาตัวเองมาโดนอีกแล้วตัวเองก็เป็นคนตัวเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือไม่สามารถที่จะไป สู้รบต่อซึ่งหน้าได้
คือไม่มีนิสัยก้าวร้าวไม่มีนิสัยแบบ
ครับ
อะไรแบบนั้นเลยครับ
คราวนี้ก็เลยต้องมาพึ่งไสยศาสตร์แล้วก็ไปเสาะหาเจออาจารย์ถูกคนด้วยนะ แล้ว ด้วยการไม่มีประสบการณ์เนี่ยแล้วไปตกลงอะไรกับพวกนี้อย่างเงี้ยคือ เวลาพูดไปอะคำพูดมันเป็นนายจริงๆนะครับ
ครับ
กับพวกวิญญาณหรืออะไรพวกเนี้ย คราวนี้ก็เลย เออกลับตาลปัตรทั้งหมดเลยจากที่พ่อจะต้องตายจะเอาแค่ไอ้พ่อเลี้ยงตายแต่กลายว่าตัวเองตายด้วยแม่ก็ติดคุกสูญเสียแทบไปทุกอย่างเลยครับ
ใช่ครับ
คือบางคนเนี่ยเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับแต่ผมเนี่ยผมบอกเลยผมเชื่อ
ครับ
ผมไม่ลบหลู่แต่ผมเชื่อว่ามีจริง
โดยส่วนตัวผมอะผมอยากมองว่าให้ทุกคนที่ฟังครับมองเรื่องนี้เป็นเรื่องบันเทิง
ครับ ครับ
ครับ อย่าไปคิดมาก
ครับ
ฟังให้สนุก
ใช่ครับถือว่าเป็นเรื่องเล่าก็ได้ก่อนนอน
ครับใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างเลยเผื่อใครไปโดนเกี่ยวกับพวกสายดำอะไรมาหลอกเนี่ยเราก็คิดไปเลยว่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่เราไม่ทำดีกว่าเพราะว่ามันไม่ดี
ครับ ใช่ครับ
ครับพี่โอเคครับแล้วเห็นทีมงานบอกว่าพี่มีอีกเรื่องเหรอครับไอ เรื่องอะไรนะครับ
ยิงผู้พิพากษาครับ
โอ้โหเชื่อไหมพี่ผมได้ยินชื่อเรื่องนี้ผมยังอยากจะฟังเรื่องนั้นก่อนเลยเพราะว่าผมชอบอยู่แล้วอะแบบอะไรประมาณเนี้ยแล้ว เดี๋ยวพี่ พี่จะว่างมาเล่าอีกไหมครับ
เดี๋ยว
อีกนานไหมครับ
เดี๋ยวผมขอดูวันว่างก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวผมถ้าไงเดี๋ยวผมติดต่อทีมงานมาอีกทีหนึ่ง
โอเคครับพี่งั้นก็ ขอบคุณมากนะคร
ครับวันันี้ก็ประมาณนี้ครับ
บสำหรับ ที่เข้ามาเออเออมาอุตส่าห์มาเล่าช่องเล็กๆของผมเนี่ย
ครับ ได้ครับก็คือขอบคุณคุณชีตครับที่ให้เกียรติผมมาเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ก็คือก็ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับพี่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ราคาขนาดนี้เราได้น้ำหอมเกรดนี้นะครับแล้วแพ็กเกจทั้งหมดอย่างเงี้ยบอกได้เลยครับโคตรคุ้มครับ
ฉีดแล้วเฮงฉีดแล้วรวยฉีดแล้วปังฉีดแล้วดีใครได้ไปแล้วมีแต่คนหลงใครได้ไปแล้วมีแต่คนรักใครได้ไปแล้วมีแต่คนช่วยเหลือค้าขายดิบค้าขาย